สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่ออังคารที่แล้ว ประวัติศาสตร์สั้นๆง่ายๆจากอาจารย์เอียนยาสนะครับหญ้าปรังมหาวิทยาลัยรามคำแหงทำให้เราเห็นต้นตอของปัญหา นะครับแล้วก็เห็น บทสรุปที่องค์การสหประชาชาติบอกว่าให้ทำอย่างนี้คือให้มีสองรัฐอิสราเอลมีแล้วก็ให้มีประเทศปาเลสไตน์ขึ้นมา แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นวันนี้เราจะคุยกันต่อครับแต่ขออนุญาตพักสักครู่ครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับ ในแง่ของมติองค์การสหประชาชาติที่ผมสรุปสั้นๆหลังจากที่อาจารย์เอียนยาสได้อธิบายเมื่อคราวที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมาคุยต่อกันไม่ต้องทักทายกันแล้วเพราะว่าถือว่าเป็นรายการต่อเนื่องกันนะครับ ผมจำได้อย่างนี้นะครับว่า มติเรื่อง Two State เนี่ย ในชั้นต้นทีเดียวเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากอิสราเอล ผมจำชื่อตัวนายกฝ่ายอิสราเอลไม่ได้เนี่ย กับท่าน ที่เสียชีวิตไปแล้วผู้นำของปาเลสไตน์เนี่ยได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพ ในช่วงนั้นผมดูจากหนังสารคดีนะฮะก็เห็นว่าปัญหาน่าจะจบแล้วแล้วทำไมไม่จบครับ
คือ จริงๆแล้วปัญหาเรื่อง ไอ้ two state solution เนี่ยนะครับหรือว่าการแก้ไขปัญหาให้มีสองรัฐเนี่ย อิสราเอลเนี่ยไม่ได้ ยอมรับจริงๆนะครับว่าต้องการให้เกิด two state solution เพียงแค่อิสราเอล ตกลงว่าให้ปาเลสไตน์เนี่ย ทำการปกครองตนเองแค่นั้นเอง นะในพื้นที่จำกัดก็คือพื้นที่ กาซา และเวสต์แบงก์
อืม
นะ ให้ปาเลสไตน์เนี่ยทำการปกครองตนเองแล้วก็ สถานะต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยพูดกัน พูดง่ายๆ
คำว่าปกครองตัวเองนี่ ในความหมายของผมในความเข้าใจของผมเนี่ยปาเลสไตน์มีกองทัพได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีกองทัพ
อ๋อ
นะครับไม่มีมีแต่เฉพาะตำรวจเป็นของตนเอง
ครับ อืมอืม
แต่ว่ากองทัพไม่มี
อืม
รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ย คุณมีได้แต่ว่าไม่สามารถ ไม่ถูกยอมรับโดยประเทศอื่นๆเพราะว่ายังไม่มีความเป็นรัฐ
ที่นั่งในองค์การสหประชาชาติมีไหมครับ
นะฮะ มีตอนนี้มีแต่ว่าเป็นลักษณะที่ไม่ใช่เป็นประเทศ
เป็น observer เป็นผู้สังเกตการณ์แบบนั้นนะ
เป็น ยังไม่เป็นผู้สังเกตการณ์แต่ว่าเป็นองค์กรที่
อ๋อ
เขาเรียกว่า Palestinian Authority หรือว่า
Authority ครับ
เราแปลภาษาไทยดีว่าไงเดียเป็น ระบบการปกครอง
เป็น authority แล้วกัน
ระบบการปกครองปาเลสไตน์
เขตปกครอง
ไม่ใช่ประเทศปาเลสไตน์
ครับเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อตกลงที่ผมหลงปลื้มอกปลื้มใจนะว่าจะได้จบสักทีเนี่ย
นะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรต้องทำต่ออีกนะ
คือมันมีการ เซ็นสัญญากันที่กรุงออสโลนะครับเรียกว่าออสโล
ครับใช่ครับ
Accord ในปี 1993
ครับ ครับ
ซึ่งการเจรจามันก็เจรจากันอย่างยาวนานมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วผลสุดท้ายของข้อตกลงที่ออสโลเนี่ย ชี้ว่านะครับให้ปาเลสไตน์เนี่ย มี authority หรือว่ามีอำนาจการปกครองจำกัด โดยห้ามมีกองทัพห้ามมีอะไรทั้งสิ้นมีแต่เพียงกองกำลังตำรวจเท่านั้นเอง แล้ว สถานะของปาเลสไตน์และอื่นๆเรื่องอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องผู้ลี้ภัยเรื่อง เมืองหลวงจะอยู่ตรงไหนเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะมัน จะต้องมีการเจรจากันต่อไปเรื่อยๆ นี้ปรากฏว่า หลังจากนั้นก็ไม่มีการเจรจา และเวลาเจรจากันแล้วเนี่ยก็ล่ม
อืม
ทุกครั้งเลยเพราะนะฮะระหว่างการเจรจาเนี่ยก็เหมือนทางภาคใต้เรานั่นแหละครับ
ครับ
นะฮะก็มีการทำสถานการณ์มีสถานการณ์ออกมามีการบุกมีการอะไรออกพอมีการบุกออกเจรจาก็ล้มโต๊ะก็ล้มอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อาจารย์ครับในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะผมอยากฟังทัศนะจากอาจารย์ว่า อำนาจการต่อรองระหว่างการเจรจาเนี่ย ใครเหนือใครเท่ากันมันควรจะเท่ากันนะโดยหลักการเนี่ย
ไม่เท่ากันครับเพราะว่าไม่เท่ากันเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้ว
จริงๆแล้ว
เพราะว่าปาเลสไตน์เป็นเพียงองค์กรเท่านั้นเลย
อืมอืม
ไม่ใช่เป็นประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าเราจะมีการมีประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับในเวทีระหว่างประเทศเนี่ย ผู้ที่มีเศรษฐกิจเยอะกว่ากองกำลังมากกว่า
อืมอืม
น้ำหนักในการเจรจามันย่อมมากกว่า
ครับ
แต่ว่าอย่างที่ผมพูดในตอนต้นนะครับ อิสราเอลเนี่ยมีทั้งสหรัฐหนุนหลังมีทั้งอังกฤษมีทั้งยุโรปคอยหนุนหลังสาเหตุดังที่เราได้พูดคุยกันมาแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับ
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ขออนุญาตนิดนึงอาจารย์พูดถึงคนหนุนหลังเนี่ยปาเลสไตน์ก็มีกลุ่มอาหรับนะ
กำลัง ใช่ปาเลสไตน์ก็มีกลุ่มอาหรับหนุนหลังแต่นี้
ครับ ครับ
กลุ่มอาหรับเนี่ยครับ เป็นกลุ่มที่ไม่สามารถปกป้องตนเองได้แม้ซาอุดิอาระเบียยังต้องใช้
อืม อืม
กองกำลังของสหรัฐในการปกป้องตนเอง
อืม ครับ
นะครับประเทศอื่นๆหลายประเทศในโลกอาหรับเนี่ยต่างก็พ่ายแพ้ให้กับอิสราเอลในสงคราม6 วันและถูกอิสราเอลยึดครองบางส่วนอียิปต์ก็ถูกซีนายก็ถูกยึดครองซีเรียก็
อืม ครับ ครับ
ที่ราบสูงโกลันนะ จอร์แดนก็ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำจอร์แดน
อืมอืม
อะไรเงี้ยนะฮะเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกอาหรับเนี่ยแล้วก็มีการสร้างสงครามให้เกิดขึ้นระหว่างโลกอาหรับด้วยกันเองด้วย ทำให้โลกอาหรับนี่อ่อนแอไม่สามารถที่จะ
อืม
เป็นแบ็คให้กับปาเลสไตน์ได้มันอาจจะมีบางช่วงเพราะฉะนั้น หนทางเดียวของปาเลสไตน์ที่จะมีอำนาจในการต่อรองก็คือการก่อการร้าย
ครับ
การก่อการร้ายพูดง่ายๆนะฮะ
ครับ ครับ
ที่เครื่องบินนะครับ
อืม
ในอดีตอาจารย์คงเคยได้ยินนะ มีการจี้เครื่องบินมีการระเบิดไอ
อืม
สถานที่ราชการอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
นั้นนี่เนี่ยจะเป็นเพียงเครื่องมือเดียวในการต่อรอง
ผมขออนุญาต
นะฮะ
เสริมความคิดนิดหนึ่งความคิดส่วนตัวของผมนะครับในชั้นต้นทีเดียวเนี่ยเราก็ไม่เห็นด้วย ทำไมผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตหรือเหตุการณ์ดูเหมือนจะปี73มั้งที่มิวนิกโอลิมปิกอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่พอผมโตขึ้นศึกษามากขึ้นเข้าใจเรื่องสงครามปฏิวัติมากขึ้น จะบอกว่าเห็นใจก็ไม่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ผมว่าผมเข้าใจ คนสองคน คนหนึ่งน้ำหนักสัก100 กิโลกรัมอีกคนหนึ่ง40 กิโลกรัม แล้วคน100 กิโลกรัมบอกว่าเฮ้ยมาชกกันกติกาสากล ไอ้ตัวเล็กนั้นมันสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้มันทำไงก็ต้องหาเครื่องทุ่นแรงจะเป็นสนับมือจะเป็นมีดหรืออาวุธรุนแรงกว่านั้นก็แล้วแต่ ผมนึกเปรียบเทียบอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้เห็นด้วยกับการก่อการร้ายแต่เข้าใจว่าเขาก็ไม่มีทางเลือกนะที่จะต่อสู้เชิญอาจารย์ต่อครับ
ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่า ปาเลสไตน์เนี่ยถูกปิดล้อมห้ามมีใครส่งอาวุธให้กับปาเลสไตน์
อืม
ขณะที่อิสราเอลนั้นเนี่ยได้รับการช่วยเหลือ ทางด้านทหาร
อืม
จากสหรัฐ ปีหนึ่ง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
เฉพาะความช่วยเหลือทางด้านทหารเท่านั้น
ครับครับ
นะ ไม่นับเรื่องอื่น
ครับ
สภาคองเกรสก็จะให้การช่วยเหลือในทุกๆปีและอิสราเอลในฐานะที่เป็นรัฐ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงมีความชอบธรรมในการที่จะส่งอาวุธใครอะไรต่างๆแล้วก็ระบบการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยสหรัฐและก็พันธมิตรเขาคุมอยู่เพราะฉะนั้น
ครับ
อิสราเอลก็สามารถได้ถูก supply ทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกอย่างขณะที่ปาเลสไตน์ซึ่งไม่มีสถานะเป็นรัฐ
อืม
ถูกปิดล้อมทั้งด้านการอาวุธทั้งด้านความสัมพันธ์อะไรทุกอย่าง มันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วครับ
ครับ
มันสู้กันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้กลุ่มที่เราเรียกว่าขบวนการต่อต้านการยึดครอง ปาเลสไตน์เนี่ยนะที่เราเรียกในอดีตเราเรียก PLO
ครับ
Palestinian นะครับ Liberation
Liberation ครับ
Organization หรือว่าองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์นำโดยยัสเซอร์อาราฟัตเขาก็ต่อสู้ในพวกนี้มาตลอด
ครับ
นี่สรุปก็คือว่า ปาเลสไตน์เนี่ยต้องการมีรัฐแบบอิสราเอลนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าอิสราเอลเนี่ยเนื่องจากว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าทั้งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์อิสราเอลเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทาง ทหารมากที่สุด
อืม
นะครับพอๆกับอเมริกาหรืออาจจะก้าวหน้ากว่าสหรัฐไปด้วยซ้ำไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อิสราเอลถึงถือว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะเขาชนะอยู่แล้วถ้ารบ
ครับ
เหมือนที่เราได้เห็นในปัจจุบันที่อิสราเอลเนี่ยทำการบอมกาซาเนี่ยนะครับตอนนี้วันที่
แน่นอน
25 แล้วตอนช่วงที่เราพูดกันอยู่เนี่ยราบเป็นหน้ากลองคืออิสราเอลสามารถที่จะบอมทั้งเวสต์แบงก์กาซาราบเป็นหน้ากลองได้หมดแต่ว่า
ครับ ครับ อืม
พูดได้ง่ายตอนนี้ยังถ้าทำแบบนั้นเนี่ยชุมชนระหว่างประเทศก็อาจจะประณามอะไรขณะนี้ก็ประณามก็อิสราเอลไม่สนอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า พูดง่ายๆว่า มันสู้กันไม่ได้ นะครับด้วยเหตุนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมี resolution หรือว่าการแก้ไขปัญหาจากสหประชาชาติและต่างประเทศในชุมชนระหว่างประเทศเนี่ยอิสราเอลย่อมรู้ว่าตัวเองไพ่เป็นถือไพ่เหนือกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้ปาเลสไตน์มีรัฐอิสระ
ขอ ตอนนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมสงสัย นึกถึงประสบการณ์เรากับอาจารย์นะคนรู้นี้ผ่านมาด้วยกันว่า พวกผมเนี่ยเคยรบกับคอมมิวนิสต์แล้วก็คิดแบบเดียวกันครับกวาดล้างฮามาสให้หมดกวาดล้างคอมมิวนิสต์ให้หมด แล้วมันไม่หมด แล้วในที่สุดเราก็ได้คิดว่า ประเทศชาติเสียหาย ก็เกิดนโยบาย 66/23 นะแล้วก็ไม่ต้องอธิบายอะไรกันอีกอิสราเอลได้อะไรครับจากความ ขัดแย้ง อาจารย์มองยังไงครับว่าอิสราเอลได้อะไรเนี่ย
โอ้เยี่ยมเป็นคำถามที่ดีมากครับอาจารย์
ครับ
คือในทุกสงครามเนี่ย มันคือการเมืองครับอาจารย์ย่อมทราบดีกว่าผม เพราะอาจารย์เป็นนักการทหาร
ครับ ครับ
สงครามเนี่ยมันคือการเมือง
การเมืองที่หลั่งเลือดครับ
รูปแบบ เป็นการเมืองรูปแบบที่สุดโต่งที่สุดเห็นไหม
ครับ
โดยปกติเราเจรจากันเราคุณได้นี่ผมได้นั้นเนี่ยนี่คือการเมืองปกติ
ครับ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ย นะเราเจรจากันเนี่ยเราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้อาวุธกันเลยพูดง่ายเพราะนั้นเนี่ย อิสราเอลได้เลยก็คือว่า
ปราบ
สงครามในครั้งนี้เนี่ย เป็นสงครามที่อิสราเอลโดยเนทันยาฮูซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการให้เกิดขึ้น
อืม
เพราะเนทันยาฮูเนี่ย นะครับสถานะของเนทันยาฮูที่ผ่านมาเนี่ย กำลังถูกศาลตัดสินในคดีความคอร์รัปชัน
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเนทันยาฮูพยายามจะออกกฎหมายเพื่อที่จะให้ศาลเนี่ยนะอยู่ภายใต้
อืม
สำนักนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นอิสระตัวเองสามารถสั่งได้
อืม อืม ครับ
เนทันยาฮูเนี่ยเป็นคนที่มี พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ปกครองอิสราเอลมานานมากครับ
ครับ
ผมจำได้ผมไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยในปี 1998 นะครับ 99 ในช่วงนั้นเนี่ยนั่นเนทันยาฮูขึ้นมาแล้วคิดดูฮะ
ครับ อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมจำได้แม่นครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผมไปเรียน
ประเด็นพอดีครับ
ต่อที่อังกฤษ เนทันยาฮูนี่ปกครองมานานมากแล้วก็ต้องการจะสร้างการปกครองนี้ต่อไป
ครับ
โดยเขาต้องการที่จะทำให้ระบบศาลเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของเขา
อืม
แล้วเนทันยาฮูกำลังเพลี่ยงพล้ำอย่างหนักเลยพูดง่ายๆว่าถึงกับขนาดติดคุกด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืมใช่ครับใช่ อืม
ระบบอิสราเอลเนี่ยนะอดีตประธานาธิบดีเคยติดคุกมาแล้วคือมันไม่เหมือนระบบเราอันนี้ต้องยอมรับว่าระบบเขาเนี่ยศาลของเขาเนี่ย
อืม ครับ
มันสำหรับประเทศเขานะ
ครับ
เขามีอิสระ นะฮะ
ครับ
พูดถึงสำหรับประเทศเขา
ครับ
และสำหรับคนยิวด้วยแต่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่สำหรับปาเลสไตน์
ครับ
นะฮะ ด้วยนี้เนทันยูต้องติดคุกแน่นอนครับ การมีสงครามทำให้เนทันยูกลายเป็นวินสตันเชอร์ชิลไปในพริบตาครับอาจารย์
นำไปสู่ความสงสัยของผมข้อต่อไปครับว่า สมัยที่ผมรบกับพกทเนี่ยนะฮะ ก็มีฮะคนเชียร์ทหารให้กวาดล้างให้หมด แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่เห็นด้วยนะ คำถามแบบเดียวกันครับ คนอิสราเอลทั่วไปที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ทางการเมืองเหมือนตัวนายกรัฐมนตรี เขาคิดยังไงครับเขามีความสุขเหรอ กับ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น เช้ายันเย็นทุกวันเนี่ยคนอิสราเอลคิดยังไงครับ
โอ้คำถามดีครับตอนนี้ในอิสราเอลเนี่ย คนอิสราเอลก็ลุกขึ้นมาต่อต้านสงคราม
อืม
นะฮะ ทั่วเมืองเลยในตอนนี้เนี่ยครับขณะที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยครับอาจารย์ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเวลาประเทศเนี่ยมันมีสงครามกับศัตรูเนี่ยนะอาจารย์
อืม
ไอเสียงที่มันต่อต้านสงครามเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่
กลายเป็นคนขายชาติไป
ไอความ ใช่ความกลัวความอะไรต่างๆที่รัฐบาลสร้างขึ้นที่บรรยากาศของสงครามมันสร้างขึ้นเนี่ยมันกลบไอ้สิ่งเหล่านี้
ครับ ครับ
แต่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรม ผู้คนนะว่าอย่างที่อาจารย์พูดนะ คนเขาก็รู้ นะครับคนก็รู้เขาก็เลยออกมาแล้วตอนนี้มีการจับกุมผู้ที่ต่อต้านสงครามเยอะไปหมดเลยแล้วก็ คนอิสราเอลทั้งในอิสราเอลเองแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยต่างก็ต่อต้านสงคราม
อืม ใช่
นะ
ผมเห็นในสหรัฐก็ออกมา
ในสหรัฐอะไรก็ออกมาเพราะ
ครับ
อันนี้อิสราเอลได้อะไรสองเรื่องนี้เป็นการเมืองของสหรัฐครับอาจารย์
อืมอืม
ไบเดนเนี่ยเป็นผู้นำเดโมแครตนะครับที่อ่อนแอมากๆนะครับอาจารย์ย่อมทราบนะครับว่าไบเดนเขาอายุมากแล้ว
อืม ครับ ใช่ฮะ
แล้ว เป็นผู้นำที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่อ่อนแอมากที่สุดคนหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ของผู้นำสหรัฐแล้วจะมีการเลือกตั้งซึ่งเปรียบเทียบกับริพับลิกันที่ริพับลิกันเนี่ยเขาแข็งแกร่งพูดง่ายๆในเรื่องวงการระหว่างประเทศคือเขาเป็นพวก
อืม อืม
realist นะสัจจนิยมที่เขาแบบเอา จัดการด้วยอาวุธทันทีเลยอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นไบเดนเนี่ย ต้องการที่จะสร้างให้ตัวเองเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นเช่นเดียวกัน ในขณะที่
อืม
นะตอนนี้สหรัฐเนี่ย และพันธมิตรยุโรปเนี่ยเข้าไปทำสงครามในยูเครน
อืมอืม
ซึ่งนะครับเสียหายอย่างมหาศาลราคาแก๊สราคาต่างๆในทั้งในเยอรมันเสียหายมาก
อืม อืม
การมีสงครามทำให้ผู้คนเนี่ยหันเหออกจาก สิ่งเหล่านั้นเลยครับอาจารย์ตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงสงครามในยูเครนเลยครับอาจารย์
อืม ใช่ครับ อืม
เห็นไหมครับว่าสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องการเมืองทั้งภายในและต่างประเทศครับ ไอ้พวกเราที่มันชมอยู่เนี่ยเราก็
มี ครับ
ไปชี้หน้าฮามาสบ้างชี้หน้าคนนู้นบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ทั้งด้วยว่าไอ้สงครามในสเกลแบบนี้ครับมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าหากว่าไม่มีตัวเล่นระหว่างประเทศและบิ๊กเขากำหนดให้มันเป็นไปในทิศทางไหน
น่าสนใจนะครับอาจารย์ว่า ชะตากรรมของโลกเนี่ย นะฮะ ผมเนี่ยโตมาในยุคสงครามเย็นแล้วก็อึดอัดพอสมควรนะครับกับไอ้โลกสองขั้วโลกคอมมิวนิสต์กับเสรีประชาธิปไตย วันหนึ่งเมื่อโลก คอมมิวนิสต์ล่มสลายไปเหลือขั้วเดียวเนี่ย อาจารย์คิดว่าโลกนี้ควรจะมีหลายๆขั้วหรือมีขั้วเดียว เอาว่าเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ
น่าจะ มีหลายขั้วครับโอเคครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เราคุยกันมา2เทปนะครับผมคิดว่าทำให้เข้าใจต้นตอของปัญหาในประวัติศาสตร์นะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน นะก็ทำให้เข้าใจคราวนี้ก็มาถึง ประเด็นสุดท้ายและที่ผม อยากขอความรู้จากอาจารย์ก็คือว่า ถึงที่สุดแล้วเนี่ย เรื่องของยิว กับปาเลสไตน์เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องของยิวกับปาเลสไตน์เท่านั้น หลัง ของทั้งสองฝ่ายก็มีใครต่อใครมาลุมมาตุ้ม กันมากไปหมดอาหรับที่อยู่ข้างปาเลสไตน์ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่แต่ว่า ประเทศมหาอำนาจตะวันตกอาจารย์ได้อธิบายบทบาทของสหรัฐออกมาเนี่ยชัดเจนนะครับไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดนะครับแต่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละคราวนี้ ปัจจุบันนี้เมื่อกี้ผมถามเรื่องโลกหลายขั้วเนี่ยรัสเซีย ที่ผ่านมาก็มีบทบาทไม่น้อยโดยเฉพาะสนับสนุนฝ่ายอาหรับและปัจจุบันเรายังมีมหาอำนาจใหม่ ที่ น่าสนใจแต่ยังนิ่ง จีนอาจารย์มองบทบาทของรัสเซียนะครับกับจีนอย่างไรครับกับความขัดแย้งครั้งนี้
เราต้อง เข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่า หลายคนก็อาจจะเชียร์ว่าเอ้ยทำไม รัสเซียทำไมจีนถึงไม่ไปสนับสนุน ปาเลสไตน์เพื่อให้สู้กับ มหาอำนาจอิสราเอลแล้วก็ สหรัฐนะครับ คือ มองแบบสัจจนิยมก็คือว่า ประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเข้าไปก็ต่อเมื่อเขาได้ประโยชน์อย่างแท้จริง
ครับ
เรียกว่าผลประโยชน์แห่งชาติของเขา
ครับ
โลกอาหรับก็เช่นเดียวกันในปัจจุบัน นะครับ ลองดูลองโลกอาหรับเนี่ยนะครับไม่ว่าประเทศไหนเนี่ยครับเข้าไปมารุมมาตุ้มในสงครามนี้จริงๆเนี่ย เรียบเป็นหน้ากลองนะครับเพราะว่าโลกอาหรับยังไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ
อืม ครับ
นะฮะคือ ริยาดนะครับกรุงริยาดเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบียนะครับหรือเตหะรานเมืองหลวงของ อิหร่านหรือว่า กาตาร์นะครับโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์อะไรเงี้ยเรียบเป็นหน้ากลองครับพูดง่ายๆมันไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศเหล่านี้ทำได้ก็คือว่าอาจจะให้การสนับสนุนลับๆหรือว่าพูดง่ายๆขู่หึ่มๆหรือว่าอาจจะ
อืมอืม อืม อืม
สร้างความระคายเคืองหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าเข้าไปจีนเองก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะถ้าว่าเขาเห็นว่าเรื่องนี้เขายังไม่ได้ประโยชน์ชัดๆนะครับซึ่งผมก็เห็นว่าจีนเองก็ถ้าว่าเข้าไปในเรื่องนี้ก็ไม่เห็นว่าจีนจะได้ประโยชน์อะไรมาก
ครับ
นะครับ เพราะว่าปาเลสไตน์เนี่ยมันเป็นพื้นที่นิดเดียวเอง
อืม
นะครับแล้วมันไม่มีน้ำมันด้วยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเข้าไป ติดลมอยู่บ้างก็นอกจากว่าพวกที่มีอุดมการณ์แบบ ต้องการช่วยเหลือผู้ที่กดขี่ข่มเหง ซึ่ง
ครับ
มันในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่มีผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มี นะทุกคนต่างก็คำนึงถึงผลประโยชน์เป็นของตนเองเรียกว่าผลประโยชน์แห่งชาติทั้งนั้นในยุคปัจจุบัน
ครับ ครับ ครับ
เราถึงเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยมันแม้แต่โลกอาหรับเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนี่เป็นระยะเวลา25วันแล้วแล้วก็ต่างก็แค่พูดว่าขอให้หยุดยิงขอให้หยุดยิงก็ผ่านมติสหประชาชาติซึ่งอิสราเอลก็ไม่ปฏิบัติอยู่แล้ว
อืม ครับ
เนี่ยเพิ่งมีมติสหประชาชาติให้มีการหยุดยิง นะอิสราเอลก็ไม่ปฏิบัตินะโดยถือบอกว่าคุณจะพูดอะไรก็พูดไป แต่
<laughs>
ขึ้นอยู่กับผมว่าผมจะทำอะไรเรื่องของผม
ครับ
นี่คืออิสราเอลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปก็คือว่าผมคิดว่ามหาอำนาจไม่ถ้าไม่ได้ประโยชน์เขาก็ไม่เข้ามาครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับสองตอนนะครับที่เราคุยกันอาจจะฉีกประเด็นไปจากสื่ออื่นๆแต่ว่ารวมแล้วเนี่ยก็จะทำให้เข้าใจปัญหาที่เป็นปมร้อนของโลกในปัจจุบัน ทุกคนอยากจะให้คลี่คลายเลิกรบกันแต่ วันนี้นะครับสอง รายการนี้สองตอนอาจารย์ มูฮัมหมัดอิลยาส หญ้าปลังจากรามคำแหงได้ช่วยอธิบาย ให้พวกเราได้เข้าใจได้อย่างหมดจดแล้วก็ง่ายด้วยขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งครับสวัสดีครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมครับ